เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับผมคุณผู้ชมอ่าทุกคนกันด้วยนะครับอ่าตอนนี้นะครับผมอยู่กันกับเกม Minecraft นะครับกับในซีรีส์ ซีรีส์
พิกเซมอน
เอ นะครับกับอ่า KoonChayFiw เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม
เปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสี
จากจากขาวเป็นดำนะครับโอเค ก็คลิปนี้ครับเราจะไปอ่าจับโปเกมอนนะครับผมที่ Extreme Hill ต่อใช่ไหมฟิล
ไปทางไหน
ปะเดี๋ยวอ่า ที พี ตามมานะ อ่ะจึ๊บเรียบร้อย ฟิลจงตามฉันมาซะ แล้ว
เอ๊ะเปลี่ยนชื่อมาเหรอ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย
ว่า แล้วอ่ะจะผ่านฟิลค้างก็ได้
เมื่อกี้ติด <laughs> ติดดิน
โอเคครับมาผมจะมาจับอาริโอรุต่อนะครับที่เขตนี้ ตามนั้น
อ่า จะเกิดไหม
<laughs> จะเกิดไหมเฮ้ยแต่มันปรับใหม่แล้วนะเว้ยมันปรับเป็นเกิดตอนเช้าตลอดละ
อ่า
โอกาสเกิดสี่เปอร์เซ็นต์นะโอ้โห
สี่เปอร์เซ็นต์
แต่ที่จริงอ่ะเจอแล้วแต่ว่ายังไม่อยากจับยังไม่ตัดคลิปในตอนนั้นโคตรจะบ้าบอคอแตก
อ่า อ๋อ
คิดอะไรอยู่ไม่รู้ <laughs> อุตส่าห์เจอ ไม่นะฟิล
อันนี้หินอะไรอะ
หินสายฟ้าหรือเปล่า
ใช่
อ่าฟิลตรูหายอีกแล้วครับโอ้โหหาได้ตลอดเวลาครับผม
ขึ้นเขาแล้ว
โอ้โหไปโคตรไกลไปไงวะเนี่ย
บิบินมา
อ่าโอเค อ่าระหว่างที่ไม่เจอก็เดี๋ยวเราจะเดินทางเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับ หาเก็บเวลดีกว่าครับ เฮ้ยฟิวโอ้โหนึกว่าเจอชิบหายของฟิวนี่หว่า
อืม นี่ตัวอะไรอะอันนี้ชื่ออะไรนะ
บ้า ไหนอ่ะ
ไอเนี่ย
อืมอืม
ฮินมอลลี่
จำจำชื่อไม่ได้วะเดี๋ยวจะเก็บเวลอ่าลาวิต้าของเรานะครับในที่เราได้มาในคลิปที่แล้วนะครับโอเค
ฮิวมีที่ขุดไหม
ที่ขุดอ่ะมีอยู่สองอันเออโอเคเอาไป
อ่ามา
เป็นสองอันพอดีเลย
ใจขุดหินขุดได้ไหมเนี่ย
เออเออฟิลได้ไงไอหินสายฟ้ามันเปลี่ยนใหม่ดูดิโหโคตรแตกตา
อ๋อ
โอเคมาเดี๋ยวโอ้โหอ่าคลิปนี้ผมจะมาเก็บเวลไอ้นี่นะครับลาวิต้าเนี่ย เอาฟิลหายฟิลตูหายอีกแล้วนะครับ
บนหัว
ไหนแหวะอ๋อ
เอ๊ะ
หายโคตรง่ายครับ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
โถ่เอ้ยนะระหว่างเก็บเวลแล้วก็เดินหาอ่าเร็วลงไปเรื่อยๆครับ
ตายก่อนเจอริโอรุ
เรียบร้อยครับพี่ <laughs> ตายก่อนเจอเออจะเจอแล้วนะเว้ยอย่างน้อยก็เคยเจอแล้วอะ
เฮ้ยช้าง
เออเจอเหรอ
ช้างช้าง
อ่ะโถ่เอ้ย อ่าเก็บเวลแล้วกันไอ้นี่อึ๊บ ไปเลยเกลาดอส
โอ้
เกลาดอสแอะ ผิดท่า
แอะ
บ้า นี่แน่
โอ้ช้างเต็มเลย
ช้าง อ๋อไอโปเกมอนนี่ใช่ไหมไอช้าง
อ่านั่นแหละ
โอเค เอาที่สบายใจ
เฮ้ย เอายังไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ละกันโอ้โหโคตรแรง หืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
What the fuck ริโอโรมันเกิดตรงเนี่ย
มันสีคล้ายๆกัน
ตัวอะไรวะเจอริโอโรอ่ะ
เลี้ยวรู้กับไอ้ช้างเนี่ย
เออใช่ใช่เห็นเหมือนกันมาครั้งมองเห็นเป็นช้างเอ้ยมาครั้งมองเห็นเป็นริโอรุชิบหาย
อืม
เงียบเลย เออ อ่าแอสแลสเรียบร้อย ธาตุอ่า fighting แพ้ธาตุอ่า flying นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมังกรหินอ้าวหาย
โอ้ อีลาฟอ่ะอีวาก
อย่างนั้นแหละ
เอาเดี๋ยวออกมาท้าไฟโอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรออ่าเอานี่มาก่อนแล้วก็ อ่าเปลี่ยนกลับเป็น ไฮอาชิกาเมะจากนั้นก็ใช้ท่าใบ
หินสายฟ้าเต็มเลย
โคตรแรงเลยฟิวชิบหาย
กัดอ่ะ
ไอฮายาฮายาชิกาเมะเอ้ยเจอลิซาดอนฟิว ฟิวตรูเจอลิซาดอน
อุ้ยอุ้ยล่วงล่วงล่วง
เฮ้ยอะไรวะ ฟิวตรูเจอลิซาดอนด้วยแหละ
อยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยตรงที่อยู่เนี่ย ที พี มาดิ อ่ะโอ้โหมาโคตรเร็วนะไงฟิวมาจับดิโอ้มันมันจะหนีแล้วฟิวไป
โอ้โห
ไปเลยฟิวไคเซอร์ไปจับมันมาซะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวช่วยฟิวเดี๋ยวช่วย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 อ้าว
อ้าวหาย
จ้ะ ไปไปกันเถอะไปไปกันเถอะ
อ๋อ เอ้าเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ไงเมื่อกี้โดดลงมาจากตรงเนี้ย
ฮะ
เนี่ยไอ้น้ำเนี่ยโดดลงมาตรงนี้
อ่ะคาถาไฟ ใช่มันแล้วมันก็หายไปแล้วไอ้บ้าเอ้ย
อ๋อ ไปป่าเออนึกว่าป่าขาว
คนจะบ้าบอกเขาแตก หึ <laughs> เออปลาขาวมันมีนี่ใช่ไหมอีวีเกิด
อิวอิว
แต่ ไอเวอร์ชันใหม่อ่ะอีวีมันไปเกิดที่อื่นเลยนะ
เกิดที่ไหนอ่ะ
อ่า รู้สึกว่าจะเกิดไทก้ามันกับเออกับปลาขาวแต่สองที่เลยก็ดีขึ้นหน่อย
อืมนี่ไงไทก้า
นั่นแหละเกิดตรงนั้นแหละ ในเวอร์ชันไอห้าห้าจุดศูนย์เนี่ย
นี่สี่จุดสองจุดเจ็ด
<laughs>
อยู่ไหนเนาะ
แต่ไอห้า มัน bug ไง ตามหาต่อดีกว่าจ้า
เจอแอปพลิคอนสีชมพู
แล้วฟิว ฮะจริงเหรอ
อ่ะ
ไหนอะ
เอาไปอ่ะจะเอาอ่ะ
ไอคาเบกอนเหรอ
ไม่ใช่คาบิคอน
อะโถย
แอปพลิคอน
ไอเบคอนนึกว่าคาปิกอนสีชมพูนึกว่าไชนี่อะโถย
เถอะ
ไม่แต่ไชนี่ไอไชนี่คาเบกอนมันตัวสีเลยนะ
เฮ้ยคอยคิง
อ่าเรียกว่าตัวต่อเดียวครับเราจะ
จับคอยคิง
อะโถเออจับจับปลาคิงมาเป็นกระดอสอะ
อ่า
เดี๋ยวไหม ต้องตามหาเรียกว่ารู้ครับตัวเดียวเท่านั้น
มิวเดินไปไหนแล้ว
ตัวจะไม่บอกแบก
โหน้ำแค่นี้มันยังเกิดได้
<laughs> ใช่ไหมไอพวกเอ้ย ฟิว
เอ๊ะ
เฮ้ยโอ้โหฟิวจ๋าฉันขอลาก่อน
เป็นไรอ่ะโอ้โหตาย
<coughs> ลาโลก แอะ แอะ
เอาเป็นไรอ่ะ
เป็นลมแดด
เอา
ลมแดด
ง่วง
<laughs> ง่วงนอนตายดิ คนบ้าเลยโง่เว้ยโอ้เจอฟิวอีกแล้วครับแม่
อืม
อืมต้องตามล่าหาริโอรุต่อไปครับแล้วฟิว
เจอตรงไหนอะริโอรุ
อืมอยากได้อยากได้
เจอตรงไหน
อ่าเจอที่อื่นนะรู้สึกว่าเจอที่อื่น ในในที่อื่นอ่ะในคลิปที่เท่าไหร่วะคลิปที่หกมั้งนั่นแหละตรงนั้นแหละครับถ้าใครจะดู แต่ว่าอันนี้มันไปที่ใหม่ไง
อืม
ที่ใหม่ที่กู
ทำไมไม่ไปที่นั่นอ่ะ
อืมอืมไม่ได้ mark จุดเอาไว้ไง <laughs> ไม่แต่ว่าตรงนี้มันมันใหญ่กว่าที่นั่นมันอันนิดเดียวเอง คิดดูสิฟิลขนาดอันอันเล็กนิดเดียวอ่ะยังเจออ่ะพออันใหญ่กว่าดันไม่เจอ
ก็
เรียบเลย
อืม
เรียบร้อยฟิลตายแล้ว
ฮะ
นี่นะตบอื้อหือตบหนูน้อยตัวเหรอตบนี่ไงเรียบร้อยเจอก็อตลิซดอนไหนค่ะ
เจอแต่ช้างอย่างเดียวเลย
ฮะ
ไม่มีตัวอื่นเลย
เออใช่ไหมเจอแต่ช้างพวกเนี้ย
อืม
เออ อืมไม่เป็นไรครับเราจะมีความหวังครับผม ตราบใดที่เรามีความหวังครับเราก็จะอ่าจิกเสียเวลากับกับการตามหาครับ
หาทางขึ้นไม่เจอ
บินเลยเดี๋ยวฟิลบินเลยบินเลยฟิลบินได้ไหมอ่ะ
บินบินได้ หรือเปล่า
อ่ะโถเอ้ย เดี๋ยวเราจะกลับไปทำการฮิวก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยว mark ไว้ก่อน
ได้ไหม
ปึ๊บ mark ว่าอะไรดี
เอาตรงตรงพุกอ่า
ฮิว
นะ
โอเค
มาบ้าบอเลยเนี่ย มาโคตรจะบ้าบอคอแตกนะครับ เราเก็บนี่ไปก่อนแล้วกันเนี่ยไอ้ลาบิต้าเนี่ย
แค่โกดิน
โกดิน
โกดินอยู่บนบก
<laughs> โกดินเกตื้นหรือเปล่าวะ
ไอ้น้ำที่ไหลออกมาจากบนภูเขามันก็เกิดได้
<laughs> ใช่โอ้โหคือแบบ เล็กนิดเดียวก็เกิดได้อะโอเคเรากลับไปแล้วครับเราไปหาต่อดีกว่า
เอ้ยโดนทาสุ
ไอ้เดี๋ยวท้าไฟอ่ะ โดนโดนท้าไฟป่ะโดนช้างช้างน้อยหรือเปล่า
เออ โอ้
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
ข้างหน้านี้มีเบอร์รี่
ฟิลแซลนะแต่ไม่ได้เจอไอ้โปเกมอน
โอ้เบอร์รี่ไปแล้ว
อะเอาแพ้เหรอ
ไม่ใช่เบอร์รี่แอบจิกมาจากกล่อง
What the fuck โบลี่ใครวะคุณคุณ
ไอ้เบอร์รี่เบอร์รี่สีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน
อ๋อทำไมอ่ะ
มันเพิ่มเลือดได้
เดี๋ยว อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ ช่างมาเถอะ
แต่ใช้ได้รอบเดียวเอง
อืมก็มันมีอันเดียวอะ คงจะใช้มันคงใช้ไอใช้ได้สิบรอบมั้ง
ไอ้ที่เป็นรูปแอปเปิลอ่ะดี ฮิวได้เรื่อย
โอ้ยขี้โกงอ่ะ หาไงวะ
ๆอืม บอสบอสหรือไม่ก็ของ
<laughs> น่าเจออ๋อ นึกว่าเจอบอสเฮ้ยเจอเนี่ยฟิลไอ้ลิงเนี่ยมันชื่อว่าอะไรวะจำชื่อไม่ได้
ลิงอะไร
ไอ้อินเฟอร์แนนเนี่ย
แมงกี้
<laughs> มังกี้ไม่ใช่ละ อ่าจับเดี๋ยวไหมอ่ะไม่เอาแล้วกันเฮ้ยฟิลหรือเอาดีวะ
โหเจอช้างร่างสอง
เฮ้ยฟิลหรือจับดีวะจับแทนจับแทนลูคาริโอเนี่ย
ฮะ
อืมจะใช้ดีไหมอ่ะไอ้ลิงตัวเนี้ย ปี
ลิง
มันชื่อว่าหรือว่าจำชื่อไม่ได้อ่ะ
ลิงไฟอ่ะ
เออละเออไอ้ร่างแรกชื่อว่าฮิโกะไอ้ฮิโกะซารุอ่ะ
จำไม่ได้เหมือนกันว่าชื่ออะไร
แล้วร่างสามจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ค่อยได้แล้วนะ
ฆ่ามาดีไหมเนี่ย เอาเอาไงดีวะ
ไหนไหนไหนเวลอะไร
สี่สิบห้า
โอ้
ไม่เอา อยากปั้นเองครับเราจะฆ่ามันเลยครับเอาเล้ง
ไหน
<laughs> ปัญหาคือตูจะฆ่ามันได้ไหมโอ้โห
ไม่ได้
เฮ้ยอย่าดูถูกเอือเฮ้ยยังยังอือหือ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้จับจับจับเนี่ยกันไปเลยนี่แหละเออเรียบร้อยมันพันแมน
อ้าว
เออฟิวตูจะแพ้แล้ว
พัซเซิล พัซเซิลเวลยี่สิบเอ็ด
แอสแลเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นไง
หรือเวลพัซเซิล
ไม่เจอ อืมเอ๊ะพัสเซอร์คุณคุณนะเนี่ย เหมือนตัวที่โดนตบไปใน part ที่แล้ว
มันจะมืดแล้วอ่ะ ยังไม่เกิดเลย
เออ มันมืดเร็วมากเลยเว้ย ถ้าเป็น patch ก่อนหน้านี้คือแบบมันเกิดแค่ตอนสายๆเว้ยไอ้ลิไอ้ลิโอรูเนี่ย
อืม
คือแบบเกิดยากมาก
กว่าจะหาได้แต่ละตัว
อืม ได้ น่าจับตัวเมื่อกี้ว่ะจะอยากอยากได้ร่างแรกมากกว่าเอามาปั้นเอา
เฮ้ย
เฮ้ยฟิลสิบแปดราคา นี่แหละ
ตัวอะไร
ลาบิต้าน้อยของเราจำชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ได้
ตัวอะไรนะ
ไม่ได้ จำได้ว่าอ่าร่างสามมันชื่อว่าบากิลาแหละ
อ๋อ
เออนั่นแหละนั่นแหละไอ้ตัวนั่นแหละ
ก็อดซิลล่า
ก็ซิล่าไอ้บ้า
<laughs> ร่างสามมันนะก็อดซิลล่าร่างสาม
ใช่อ่ะร่างแรก โอเค จ้า
อ่า
เอาเอาที่สบายใจ ไม่เจอเลยอ่ะ
เฮ้ยคาบิกอน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะหาเก็บเวลดีกว่าไหมเนาะสบายใจ
เก็บไว้
เออเก็บเวลรู้สึกว่าไอ้นี่มันจะพัฒนาร่างสามตอนที่เวลห้าสิบเลยนะไอ้ลาบิต้าเนี่ยโคตรนาน
ใช่ใช่
กบกว่าจะพัฒนาร่างแบบว่าอ่าตายก่อนพอดี ฟิลเก็บเวลดีกว่า
เฮ้ย
เก็บเวลเก็บเวลเก็บเวล
คาบิกอนเวลสี่สอง
เจอคาเบคอนเหรอ
ไหน
แต่คาเบคอนไม่ได้ใช้แล้วอะ
อ่ะมันเดินไปนู่นละ
โถโถเอ้ย มานี่มุกเบิร์ดมุกเบิร์ดไปเลยเรียบร้อยโอ้โห
โอ้ เกิดอาการปิง โดด
อ่ะทีนึงไม่ตายจิบหายดูจะตายแทนแล้วเนี่ย
ปาร์ค สปาร์คสปาร์ค
ชื่อ
โอ้ลดนิดเดียว
เรียบร้อย พัสเซิลใช้ใช้สปาร์กอะ
ทันเดอร์เวฟเลย ใช่
ไหนไปไหนไปดูฟิลสู้ดีกว่า
มันเป็นธาตุอะไรอะคาบิกอน
คาเบคอนไปธาตุ normal แพ้ไอ้ fighting อ่ะ
อ่า normal แพ้ผี
เออใช่ใช่ใช่แพ้โคตรเยอะเลยธาตุธาตุ normal โคตรกากเลย
<laughs>
เลยเลยไม่ได้ใช้คาร์บิคอนไง
ทำไมตีมันไม่เข้าอ๋อหลับอยู่
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะ
เออตื่นแล้ว
ตามหาต่อทางที่บ้านของฉัน ฟิลจะจับแบบไอ้คาร์บิคอนอ่ะ
ดูก่อนดูก่อน
เริ่มโดดดึงดึงโดดดึงดึงหาต่อดีกว่า
หยุดไม่ได้
ฉันจะตามหาโปเกมอนเอ้ยเจอคาร์บิคอนแบบฟิล
โอ้
สู้ดีกว่านะ
อืม
โอ้ยหินสายฟ้าเต็มเลยอ่ะสองสองสามชิ้นเลย อ่าเดี๋ยวเก็บไปอันนี้ต่อด้วยคาร์บิคอนจ๋ามาสู้กันเรียบร้อย
โอ้
อะไรวะ
เอื้อตาย
ใครตาย
เราตาย
โถ่เอ้ยเฟลบอสคาร์บิคอนโอ้โห น้องมอนแพ้ผีใช่ไหม แต่แต่ตัวไม่มีผีไม่เป็นไร
จับแล้วปลาไปเลย
เอ้ยจะจับเหรออุ้ยฟิวฝนตกไอ้บ้าสแปลก ฟิวตูแพ้คาร์บิคอนนะ
เอื้อไม่ได้
เอ้าไปกดลันหนีซะงั้นโอ้โหสู้ตั้งนานเพื่ออะไรวะเนี่ย
<laughs>
โอ้โหเราจะสู้ไหวไหมครับเนี่ย
ไม่ไหวอะ
อ่าโดนบอดี้สแลม
บอดี้ส
โอ้ฟิวแพ้แล้วว่าโอ้พ่ายแพ้ ไอ
โอ้หางมังกรดับเลย
โอ้โห
หางลิซาโดะดับ
ฮายาชิกาเมนี่โอ้โหแต่ช้าอยู่แล้วไม่เป็นไรเรากลับฮิวดีกว่าครับ ไอ้ฟิวเจอแล้วอ่ะไอเนี่ย
ไออะไร
ไอเนี่ยไอลาวิต้าเนี่ยเจอไอร่างเจอมันอีกตัวหนึ่งแล้วอ่ะ
ไหน จะจับจะจับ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 หนีก่อนหนีคาบิคอนก่อน
ฟิลฟิลจับไหมอ่ะ จับแต่แต่แต่มันจับยากนะโอ้จับ ไอโอกาสจับมันยากนะเท่าคาร์บิคอนเลยนะไอโอกาสจับติดมันนะ
เออช่างมัน
โถ่เอ้ยเอา
เดี๋ยวขอฮิวก่อน
<laughs> ขอฮิวด้วยมีการขอเวลานอกด้วย
เออ
เออฟิลจับได้ไหมอ่ะไอคาร์บิคอนตัวเมื่อกี้
จับไม่ได้
เออเจอเทรนเนอร์หรือเปล่าวะเทรนเนอร์ฉันอุ้ย
เฮ้ยง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอนนอนแล้ว
ตายแน่นอนตายแน่นอน
นอนไม่ได้นอนไม่ได้
เขาดาวเราเวลาตายเลย
โอ้โห
<laughs> คือแบบเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าผมว่าผมว่าเราน่าจะเอาเอาออกกันเลยครับไอ้ mod นี้มัน
อืม
มันมันนอนไม่เคยได้เลย <laughs> โคตรจะบ้าบอคอแตก
อยู่ไหนเอ้า
สวัสดีจ้ะ <laughs> เดี๋ยวไปสู้กับเทรนเนอร์ก่อนเอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อนช่วงนี้จน
เอ้า
ช่วงนี้ช็อต ออกไปดิ
เอ้า แล้วลาวาต้า
ไปเลยลิซดอนเฟรมบัสเรียบร้อยเอาเบลเว้ยเฟรมบัส
ไอ้ไมนัส
ไอฟิล อะอะไรวะ
เมื่อกี้ไมนัส
อืมใช่ไหมนัดนี่แน่ทับดินเหรอคิดว่ากลัวเหรอไอตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรเรียบร้อยโอ้โหโปเกมอนโคตรเยอะนี่แหละอืมไม่ยอมแพ้เรียบร้อยอืมคอยคิงก็มีมีทุกตัวเลย
โอ้ย ตังเยอะตังเยอะ
อ่ะฟิลไปแล้วเหรอวะโอ้โห
นี่อยู่นี่
ไหนวะดูโอเค
เข้าป่าแล้ว
เข้าเธอไหมจะไปจับอีวุยอ่ะ
เออมันไม่มี
โอ้โหได้ตังค์มาสองพันอุ้ยโอ้ฟิลได้ตังค์มาสองพันกว่าเลยว่ะ
โอ้
โอ้ร่ำรวยเงินทองครับเรากลับไปซื้อของดีกว่านะค่าแรงมันเยอะขนาดนี้ อ่ากลับไปซื้อบอลดีกว่า
ไม่เจอตำรวจ
อ๋อเดี๋ยวคุณโจซ่าเลย
เทรนเนอร์หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชาย
เฮ้ยฟิว นะ
ตำรวจผู้ชาย
อ๋อไอ้ที่เป็นชุดตำรวจอะนะ
อืมเวลยี่สิบหก
ซื้อบอลแป๊บเอ้ยฟิวสู้ดิสู้ไหวไหม
เออใครทำสู้น่าจะไหว
เรียบร้อยครับเราหมอบอลหมดลานเลยครับ
โอ้โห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 
เราไปดู ดูฟิวสู้ด้วยครับโอเคเฮ้ยโอ้โหการสู้ระหว่างเอ้ากด L ดู
เอ้ามันมีตัวเดียว
อ้าวชนะชนะใช่ไหม
ผมมีเงินพันเก้าแล้วชนะ
โอ้พันเก้าเลยเหรอโอ้ my god
ไม่ใช่ขายอันนั้นแอปพลิคอนไปแบบได้ประมาณเจ็ดร้อย
โถ่เอ้ย เฮ้ยคุณตำรวจอ่ะเจ๊บนี่ดูสู้ก่อนเฟฟสิบหกสิบหก
เวลเท่าไหร่ เอ้ามีตัวเดียว
อ้าวมีตัวเดียวว่ะแล้วอุ้ย อู้ได้มาเยอะพอสมควรเลยเลยแล้วเนี่ยห้าร้อยกว่าเลย
เท่าไหร่ อืม
โอ้คุ้มนะเนี่ย นะเราไปหาเก็บรถดีกว่าตอนคืนเนี่ย
เฮ้ยน้ำน้ำ
อะไรวะหาคอยชิงค่าเหรอ
แล้วก็ <laughs> ไป เกิดอ่ะ
หาหาคอยชิงสังหารสังหารโหดครับ
หินน้ำหินน้ำ
เดี๋ยวต้องเก็บเอ้ยเจอเหรอ
หินน้
อ๋อหินน้ำ เดี๋ยวต้องนี่ต้องนี่ดีกว่าต้องแบบว่าไล่เก็บเวลไอ้เนี่ย
ำไม่ต้องหาฟอสซิล
หึฟอสซิลอะไรแวะ
ต้องหาฟอสซิล
อ๋อหาฟอสซิล มันนี่ไม่ได้ดิเราลงไปขุดไม่ได้เราแบบว่า เราหาใจในน้ำไม่ได้
อืมหาประตู
What the fuck this ประตู ไอ้ธาตุน้ำมันแพ้ธาตุอะไรวะ
ประตู น้ำแพ้
แพ้ธาตุพืช
ไฟสายฟ้า
ใช่น้ำแพ้พืชเออตูตายแล้วฟิว
กับพืช
นี่เจอไฟหน่อยนับเจอไฟคิดว่ากลัวเหรอ
ตัว
เฮ้ยมี Air Slash เว้ยโอ้โห super effective ชิบหาย
อืม
เรียบร้อยชนะ อ่ะต้องมีคนหนึ่งเนี่ยคุ้มค่ามากสู้ตั้งนาน
นะ ยี่สิบแล้ว
อืมอะไรวะไอ้อันนั้นเหรอ
ชาเมเลออน
ชื่ออะไรวะจำ
คอยคิง
คอยคิงเออจับคอยคิงดิ เออเนี่ย
จะว่ายไปไหน เออ ทันเดอร์เวฟ
นี่เอาเลงเอาเลงอุ้ยเอาเลงตีแรงมากอ่ะน่าจะแพ้ทางมั้งเนี่ย
เรียบร้อย จับ จะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหม
จับเลยวะฟิล
จับเลย
อืมจับเลยอ่ะไม่เอาไกล
ใช้พาราไลซ์ได้แล้ว มี puzzle อยู่ไหม มีพาราไลซ์
อ๋อใช่ใช่ติดพาราไลซ์ตีติดพาราไลซ์ดีอะท่าสายฟ้า
อืม
เดี๋ยวไปหาจับไอ้พวกท่าสายฟ้าดีวะจับอีวีอะไรเงี้ย
อีวุยสายฟ้า
เออจับไออีวีแล้วใช้กลายเป็นสายฟ้าโอกาสเกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะอีวีในป่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไอ้นี่มันเพนกวินซานตาคลอส
แพนกินจักรพรรดิที่แปด
ฮะ ไม่นะมันอินนาซึมะ
จะบ้าบอคอแตก
เฮ้ยเจอแมวอีกแล้ว
ถึงโป๊ะ
แมวอีกแล้ว
โอเค
เออโดนทาสุ
ครับ ไปหาฟิลดีกว่าเรียบร้อยเจอฟิลแล้วค่ะโอ้โหเจอแมวบ้าบอคอแตกนี่แหละ จะจับเหรอฟิล มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เอออยากได้น่ารัก
อ๋อความน่ารักเอาเอาไว้อ่าอันดับหนึ่งเลยครับโอเคมานี่ใช้ศาสตร์ฉันเลือกนายไปเลยแอร์แฟชแรงมากโอ้โห
อ่า เดี๋ยวติดนอนหลับ
ทีเดียวกูตายเลยครับ
อืม
เลสลีฟอือเลสลีฟยังได้อยู่มั้งเลสลีฟอืม อืมดูกำลัง กำลังจะทีพีไปหาฟิวพอดีเลยที่ผายมาทำไมวะเนี่ย
นี่มันต้องเกิดที่นี่
เออนั่นแหละไอ้ตรงเขตนั่นแหละ ตามหามันหลายพันพานแล้วเนี่ย โดดตั้งเดินกับตั้งดึง ไปฮิวแป๊บ
เฮ้ยเลโคซ่า
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตุย เลโคซ่าไอ้ป้า
มันเกิดซันฟลาเวอร์
เงียบเลย อืมเกิดซันฟลาเวอร์เกิดเกิดแค่ตอนแบบตอนเช้ากับตอนก่อนมืดเลยนะ
อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่แบบเกิดแค่ตอนมืดอะโอ้โหโคตรโหด อะไรมันจะจับยาก
กว่าจะเกิด
เออกว่าจะเกิดโอกาสเกิดน้อยมากครับ
ล่วง
เมื่อก่อนนี่ ฟิวเนี่ย
ตกเขา
โอ้ กลายเป็นเจ้าหนุ่มตกเข่าไปครับมาหาต่อดีกว่า เดี๋ยวหาต่อสักพักแล้วเราปิดคลิปแล้วกันนะฟิลมันจะเอ้ยเอ้ยโอ้โห
อ่า
เจอพีซอสอ่ะแต่มันหายไปแล้ว
อืม
เจอปุ๊บหายปั๊บเดี๋ยวนั้นมันเจอริโอโรแล้วมันหายไปอ่ะ <laughs> จะร้องไห้มากเลยแบบว่าเจออยู่ไกลๆแล้วแบบมันหายไปอ่ะโอ้โหโคตรน่าเศร้า โคตรน่าเศร้า so sad
อ่า
โคตรน่า sad so เศร้า
โอ้ยโอ้ย
อ่า
เลียวรู้เลียวรู้
อืม อืมมีแววว่าไม่เจอเลย <laughs>
ไม่เจอ
ไม่เจอเดี๋ยวลองไปหาที่อื่นดีกว่ารู้สึกว่าจะมีเอ็กติมฮิวบวกอยู่ตรงอื่นอีกนะ
นะ
ลองบินไปดู
บวกอะเกิดง่ายกว่าโหบินไปอย่างนั้น
ใช่ใช่มันเกิดแค่ตรงบวกนะไอ้ริโอโรเนี่ย อ่ะตรงนี้บวก ไม่แต่บวกตรงสูงๆมันจะไม่ค่อยเจอเลยนะ ไม่เคยเจอนะไอ้ตรงตรงสูงๆเนี่ยไอ้ไอ้พวกบวกเนี่ย
ฟิล์มฮิลพลัส
อ๋อเดี๋ยว ฟิวกูตามมาได้ไงวะเนี่ย <laughs> ทีพีรัวๆครับ
เดินมาเดินมา
เฮ้ยเจอฟ้าฟ้า และนั่นคือช้างไอ้บ้า เฮ้ยฟิวเจอลิงไฟหรือเปล่าวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปจับลิงไฟด้วย เอ่อรังแรกรังแรกใช่ไหมใช่ไหมไปดูแป๊บ
ใช่ใช่ไหม
โอ้ยไอ้บ้านี่มันผีเจียน
คอยคิงก็ดูมี
เจอผีเจียนแบบฟิว โคตรจะแปลกหูแปลกตา
อ๋อโลก
ตายยังตายยังรีบตายนะ <laughs> ตายตายจริงด้วยเว้ย
เออ
แช่งปุ๊บตายปั๊บเลยครับ เรียบร้อยเอาฟิวตีมากลางอากาศแล้วกูฟิวเฮ้ยฟิวเจอฮิโตคาเงะว่ะ
โอ้โหเหลือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า
โอ้จับฮิโตคาเงะดีกว่า
ไหน อีกแล้ว
ร่างแรกด้วย จับปิดคลิปแล้วกันนะชึบอ่าจับเผื่อได้ stat ดีๆมา อยากป้าแต่ร่างแรกเหมือนกัน มาไปเลย ปึ๊บหนึ่ง สองโอ้ไม่ติดไอ้บ้าฟิลมาดูฟิลมาดูไปเลยโปเกบอล
ดูอยู่ดูอยู่
หนึ่ง สอง เจ็ด
โดนลากแรกตี
ว้ายไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วหนึ่ง สองสามโอ้ย
อ๋อ
โห มันจับยากกว่าไอ้นี่อีกอะจับยากกว่าลิซาดอนอีก
เออ
หนึ่งสองสามเฮ้ยโอ้ย
เรานับเร็วไปนะบางที
เฮ้ยฟิลขอโปรหน่อยดิขอโปรหน่อยขอโปรหน่อย หนึ่ง
ไม่มีไม่มี
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ้าเรียบร้อย
มันกิ้งแค่สามครั้งไม่ใช่เหรออันนี้ไปแปดแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ไม่ไอตรงที่มันขึ้นว่ากำลังรออ่ะ
มิวมี พีซีไหม
เฮ้ยฟิว
พี ซี พี ซี
อาร์ พี ซี เออโอเคเฮ้ยฟิลได้สายนี้มาว่ะได้สาย Attack มาว่ะเปลี่ยนตัวดีไหม อยากมั่นใจเวลแรกเลย เออเปลี่ยนตัวแล้วกันนะ
อืม
<laughs> โคตรง่ายเลยโอเคมาอืมแล้วเหรอ
มิวดู
What the fuck
ดุกดิกดึกดื๋อ
หอยคิง เฮ้ยอยากไฟอ่ะ
อย่าอย่า
อืม <laughs> ผมมีนี่ครับโอ้โห
นี่นี่
กำลังลบกำลังลบหนักอะไรวะเฮ้ย เบล What the fuck is เฮ้ยโอ้โหพินเซอร์ให้ปตี
มันขี่ได้ไหมเนี่ยอย่าอย่าอย่าเลย
นี่แน่ ทำไมมาท้าไฟวะฟิลมาท้าไฟเองอ่ะ
เออเอาเอา เอา
โอ้โปเกมอนโคตรหาเรียกเลยครับ <laughs> โอเคมาฟิลมาไปคลิปดีกว่า
อ่า อ่ะ
แมวน้อยน่ารัก <laughs> มาท้าไฟอีกแล้ว
อย่าท้าดิ
โอเคครับก็คลิปนี้ผมขออ่าจบเอาไว้แค่นี้ดีกว่าครับก็ขอบคุณครับนะครับผมบ๊ายบายครับ
เย่
I don't need you to go, I don't need you to stay. I just want you to love me, love me, love me. I'm not gonna go, and I'm not gonna stay. I'm just gonna love you.